ท่านผู้ชม <laughs> คุณพี่แมนของเราครับอาจารย์แมนก็ถ่ายทำกันอยู่ครับ <laughs> เก็บบรรยากาศเบื้องหลังครับดูครับดู <laughs> ดูคุณพี่เขา <laughs> เพิ่งตามเพิ่งตามคุณพี่มาทีหลังครับ แต่คุณพี่ไม่รู้ว่าพวกผมมาก็เลยไปติดนู่นนะครับในรีสอร์ทดอกไม้นู่นครับพี่ก็ ถ่ายรูปรีสอร์ท ตามคุณพี่มาไปกันครับ ตามพี่คุณพี่ไป อืมอืม คุณพี่ก็ค่อยเดินก็ได้นะครับ ยังไงก็ผมก็รอพี่อยู่วันยังค่ำครับ <laughs> ท่านผู้ชม ดูดูเส้นทางที่เรากันไปกันแบบนี้ครับเส้นทาง เอ่อแอบขวาก็ได้ครับอันนั้นมันเป็นรู้สึกเป็นผาแหลมๆเอาเอาคุณพี่จะลงมาข้างล่างก็ได้ค่อยๆค่อยๆอ่าเดินยากครับ เอาไปเลยครับวันนี้ง่ายแล้วครับขวามือคุณพี่เลยนะครับ ทางด้านหน้าท่านผู้ชมก็เป็นเพื่อนๆของผมครับเพราะว่าเพื่อนมานานแล้วครับ ก็คงจะอิ่มแล้วรีบกลับ แต่พอดี <laughs> คุณพี่อาจารย์แมนผมก็ไม่อิ่มยังไม่อิ่มครับ ก็คงจะอยู่กับผม ตรงนี้อีกนานนะครับ
ไม่ไม่ตอนแรกที่แรกโห
อืม
สวย
ฮะ
จะแมนไม่มาช้าที่โหจะลูกไม้ไปเลย
ไม่เป็นไง
ควรไปถ่ายเลย
เดี๋ยว
ไปเลยไปถ่ายเลยจันแมนไม่ถ่ายนู่นแล้ว
เดี๋ยวพี่แมนอยู่กับผม ผมผมรอเออผมเป็นเพื่อน
อ่าโอเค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 
<laughs> ไม้อิ่มยัง
อันนี้เขาล้อมรั้วเพื่ออะไรอ่ะอ๋อ
เก็บดูแลนะแม่ด้วยกันควายครับ
เออ
อ๋อ
เออ เออ
นี่นี่ไม้ที่นี่ที่ที่นี่นะ เป็นอาหารอย่างดี
เจ้ามาลีไม่ต้องไปรอรอพี่กับอาจารย์ไปด้วยอยู่นานๆก่อนเดี๋ยวพี่พี่เขาอิ่มแล้ว
อยู่นานๆจะอยู่นานๆเนี่ยข้างลงให้มันโอ้โหอย่างสวย
สามคนเรายังไม่อิ่มไปเลย <laughs> มาช้าพี่แมนยังไม่อิ่ม
เดี๋ยวโทรหาตุ้นกัน
เออ
เพราะว่าเขาส่งหนู แกเป็นเพื่อนกันไหมเนี่ย
เอาไปเลยอยู่สองคนครับคนนี้พอดีพอดีโซทิ้งให้เราอยู่สองคนไม่เป็นไรครับ จริงผมก็อยากอยู่นานๆนะครับท่านผู้ชมอากาศแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ให้ผมอยู่ทั้งวันผมก็อยู่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมว่ายังไงครับ
ไหนลงด้านไหน
ลงด้านซ้ายมือของผมก็ได้ครับคุณพี่ ค่อยข้ามกันไปครับ ข้ามไปครับดูเส้นทางครับที่เรามาครับท่านผู้ชม ตามใจครับท่านคุณพี่เดินไปเลยครับ ปุ๊บ คุณพี่ก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆครับ คุณพี่แล้วก็ระวังมัน ทรายมันจะลื่นหน่อยครับคุณพี่ค่อยๆนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ดูคุณพี่ลงไปครับ ถ้าล้มก็จะได้เห็นกันวันนี้นะครับ ไม่ล้มมาผ่านครับผ่าน อ่า คือของสวยๆงามๆก็จะอยู่ที่ยากๆหน่อยครับท่านผู้ชมทางบ้าน นี่ครับบรรยากาศคุณพี่ก็ถ่ายภาพไปผมก็ รีวิวคุณพี่ไปว่าคุณพี่ เอ่อทำอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม ถ้าจะถ่ายเฉพาะวิวก็กลัวท่านผู้ชมว่าจะเหงาครับไม่มีอะไรมองครับ อ่า เห็นธรรมชาติไป
ยากอยู่
เห็นธรรมชาติไปเห็นความยากของพี่เดินไปครับ ก็
วิ่งหิน
เนี่ยก็ข้ามหินแบบนี้ครับหินตะปุ่มตะป่ำแบบสูงๆต่ำๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม ผมก็จะอยู่จนคุณพี่เขาบอกว่าขอกลับแล้วครับ แต่ผมผมจะไม่บอกคุณพี่ว่ากลับได้ผมไม่ไม่ผมไม่บอกนะครับท่านผู้ชม แล้วแล้วแต่คุณพี่ครับแต่จริงๆผมอยู่ทั้งวันผมก็อยู่ <laughs> ผมชอบครับอากาศ บรรยากาศแบบนี้ผมชอบมากครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศของพี่เขา อืม ท่านผู้ชมที่ทางบ้านได้ได้เห็นแล้วจะชอบก็มาก็ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นวันที่ห้าธันวาหกสี่ครับ น้ำก็สวยอยู่นะครับ แต่ถ้าว่ามาเดือนเมษานี่ไม่มั่นใจครับเดือนเมษานี่จะจะ น้ำจะน้อยไหมคงจะน้อยครับน้ำเดือนเมษาเนี่ยครับ เพราะว่าช่วงนี้ ภูเขาหรือแผ่นดินเขาก็กำลังคายน้ำมันอยู่ครับน้ำเริ่มไหลไปครับ ก็ถือว่าน้ำสวยครับน้ำเยอะมากครับ ผมไม่บรรยายครับท่านผู้ชมก็ดูกันไปนะครับ <laughs> อาจจะเป็นภาพภาพ ภาพไม่มีเสียงภาคนะครับ
ได้ยินเสียงน้ำ
ได้ยินเสียงน้ำ คุณพี่บอกได้ยินเสียงน้ำตอนพักพวกไปนู่นแล้วครับสวไปกันนู่นแล้วครับ มีแต่พวกเรานะครับ <laughs> พวกเราอายุยังน้อยๆอยู่ครับยังอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมขอขยับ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 นั่นนะครับพอดีมันมันผมยืนไม่ได้ครับผูกขะ อืม เอาบรรยากาศรอบข้างนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศรอบข้างครับจะเป็น ป่าไผ่ไม้ลวกครับ นี่ครับป่าไผ่ไม้ลวก <coughs> โอ้อากาศเย็นครับทานโทษครับ
หาชมได้ยาก
นี่ครับ
สวยมากเลย
อ่าบรรยากาศรอบข้างครับ
เรามาดูต้นน้ำ
อ่ามาดูต้นน้ำของแม่น้ำน่านก็ยังมีมากอยู่ครับน้ำเยอะอยู่ครับปีนี้นะครับ ถือว่าปีนี้น้ำตกบนบนดอยบนภูเขาเยอะครับ ผมคงจะปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจครับผมคงจะปิดคลิปไว้ต่อเองนะครับพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับขอให้ท่านผู้ชมตั้งบ้านสุขภาพแข็งแรงและก็ติดตามรายการไปตลอดนะครับขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านสุขภาพแข็งแรงนะครับติดตามรายการของเราไปตลอดนะครับคุณอาจารย์แมนครับอยู่สิงห์บุรีครับ เสื้อผ้าสวยยังไงก็ ติดต่อได้ครับ อ่าติดต่อได้ครับท่านท่านท่าน สุภาพสตรีนะครับท่าน ที่ความสวยงามของอาจารย์เขาแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ลากันจริงๆแล้วครับท่านผู้ชม